มันเป็นซองน้อยๆเพิ่นเอาเลี้ยงกันไว้จังซี่ล่ะหัวหน้า
อืม
ฟ้าแดงจึงครึงอยู่คันมันสันก็ว่ายาความดันสันคักๆโอ้ยซอกดิซอก
อืม
ไม่รู้จัก
แท้ๆเอี้ย ได้ยินว่า20,000 เอี้ยอย่าไปกวนอีปูจักปี
ไม่ต้องน้องเนี่ยเออ
เพิ่นจะได้เงิน 20,000เนาะ
ไม่ใช่ต้องไป
อยู่
มัน
ซื้อมา
บ้านกัน
ได้คืน
ให้
มันได้คืน
เออทานได้เลย
เงินบ่แม่นเสียเด้เงินได้คืนฮะเงินประกันตัว
ประกันตัวมาคดีจบแล้วก็ได้คืน
โอ้สัน
ได้คืนครับ
โอ้ยหัวหน้าจะสิไปหาเงิน20,000มันจะใส่ อันเว้ากับบุญบาปเนาะ
ครับ
ตั้งแต่มานี่บ่เคยเห็นเงิน20,000จากเที่ยสูงสุดกับ1,000เดียว
แล้วก็นะดูแลลูกดีๆนะ
เว้าจากใจจริงเลยหัวหน้า
ครับ
ลูกเนาะ
แต่บ่เป็นหยังเขา
เขาบ่ได้อยู่น้ำสันเขาอยู่
นะ อ๋อกินข้าวเหรอลูก เดี๋ยวไปเอาไอ้ข้าวเหนียวหมูปิ้งมาตัวเล็ก
ครับยังไงลูก
หนูมาทำอะไรกันลูก
มาเยี่ยมแม่ครับ
แล้วไหนแม่นี่เหรอแม่
อยู่ข้างบนค่ะ
เอาเหรอแล้วหนูทานอะไรยุ่งลูก แม่เขาทำอะไรอ่ะ อ๋อ
บัดนี้เพิ่งรู้ข่าวเมื่อวานนี่ก็เลย นำมาเบิง
โอเคปะ โอเคปะ
โอ้ยเกิดเป็นคนมาอายุป่านนี้ละหัวหน้าเอ้ย
มา กินขนมไหม เอาขนมไหม
เพิ่นเอาเลี้ยงไว้ฉันก็เลยไปเห็น
เดี๋ยวเอาไอ้โตโน่ไปเอาหมูปิ้งมาให้หน่อยมาให้ลุงอุ้มไหมไปกินหมูปิ้งกับลุงไหม
โอ้ยเปียกค่ะเปียก
ไอ้อย่าทำอะไรเปียกเนี่ย
เยี่ยวแตก
เหรอ
แล้วเลยซักกางเกงให้
เหรอเปลี่ยนกางเกงมีกางเกงบอ
บ่มีครับเอามาตัวเดียว
เหรอ อ๋อ
ตาก็เลี้ยงหลานบ่ได้ตาพิการ
เหรอ
ยายกับพิการแขนข้างเดียวมีแขนอยู่ข้างเดียว
แล้วใครอุ้มอ่ะเนี่ยไม่ให้นี่อุ้มล่ะ
แม่ผู้นี้อุ้ม
เออ
อันนี้น้าสาวมาอยู่เป็นหมู่
อันนี้เอาผ้าไว้เผื่อไว้เช็ดนะ
ขอบคุณค่ะหัวหน้า
ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวมีข้าวเหนียวมีนี่มาให้ไหมเอาไหมกินอะไรยังคะลูกชื่อน้องอะไรครับ
น้องซันเดย์
น้องซันเดย์
เลี้ยง
อันนี้คือ
ยายผู้เดียวเลี้ยงหลาน4-5 คน
นะอ๋อ
ยายเป็นผู้เลี้ยงบัดสุคน
เหรอ
แกบอกเคยได้มาอยู่บ้านหรอกเพิ่งมาอยู่บ้านนี่ล่ะ
อันนี้นะแบ่งกันกินเนอะ นี่ตัวเล็กมานี่เรา อันนั้นใครอ่ะลูกใครอีกอ่ะ
อ้าว อันนั้นก็มาเยี่ยมแม่คือกัน
แม่
โอ้ย
มาอยู่นี่หมดเลย
อันนั้นหลานจ้า อาหารหลาน อาหารหลานอันนี้
มาหาลุงมาแล้วลูกมาโถเนี่ยซื้อมาให้เขาเหรอ
โอ้ยจัก จ้า
อันนี้เป็นหมูปิ้งนะ มาหาลุงนี่ลูกมาลูกมา มาหาลุงเลยชื่อน้องอะไรครับกางเกงก็ขาดโถ
จังซี่ล่ะจ้า ดีแล้วเนี่ยมันนี่ถือว่าใส่ส่งอยู่บ้านเราบ่ใส่ เราแก้ออกเบิด
เออ อยู่บ้านไม่ใส่
ครับ
ทำไมอ่ะทำไมหนูไม่ใส่อ่ะลูก
บ่ใส่ส่ง แกนุ่งกางเกงบ่ติด
อ่ะอันนี้นะลุงให้เดี๋ยวลุงแกะให้ก่อนเลย
จ้านุ่งกางเกงบ่ติดครับโอ้เก่งเก
ลูก เออกินข้าวอย่างนี้ข้าวเหนียวเนอะ
่งเก่งตำรวจดีเก่ง
เออชอบไหมเออไม่ใส่รองเท้าสลับกันนะ รองเท้าสลับกัน
ฮะ
เออ
20,000
อืม โอเค